Need your addiction. Need your, need your, need your addiction.
โอเคนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ PB Supercar กันอีกครั้งครับ นี่ผมเพลงนะครับ โอ้โห ใจสั่นมาก ๆ จริง ๆ ครับ เพราะด้านหลังของผมนี่นะฮะ Koenigsegg Jesko Absolut นะครับ คือรถที่เรียกว่าจะมาทำลายสถิติโลก และจะทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ที่สำคัญกว่านั้นนะครับ ที่ผมยืนตรงนี้นี่คือประเทศไทยของเรานะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่เอา Koenigsegg มาพร้อมกัน 2 คันในประเทศไทยของเราครับ ทั้ง gemera ซึ่งเพื่อนๆ อย่าลืมไปกดดูคลิปรีวิวนะฮะ สุดยอดจริงๆกับ gemera นะครับ คันนี้ Jesko Absolut มาพร้อมกันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับ ไปชมความสุดของคันนี้กันเลยครับผม โอเคครับสำหรับ Koenigsegg Jesko Absolut คันนี้นะครับก่อนหน้านี้จริงๆ เปิดตัวครั้งแรกเนี่ยเปิดตัวกับ Koenigsegg Jesko มาก่อนนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ย Koenigsegg Jesko เนี่ยจะเป็นตัว track car ก็คือเน้นทำ performance สูงสุดทำเวลาให้ดีที่สุดใน track นั่นเองนะครับเวลาลงสนาม แต่คันนี้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับที่ Christian von Koenigsegg คิดออกมาก็คือเป็นเวอร์ชันที่เอาไว้ทำ top speed ทางตรงเลยนะครับเพราะฉะนั้น design element ทุกอย่างเนี่ยจะต่างกับตัว Jesko ค่อนข้างมากนะครับซึ่งแน่นอนว่า Jesko เนี่ยจะมีการผลิตทั้งหมด 125 คันทั่วโลก ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกออปชันได้นะครับว่าจะจัดเป็น Jesko ตัว Track Car หรือจะเป็นตัว Jesko Absolut นั่นเองครับผม ซึ่ง Jesko Track Car เนี่ยจะเป็นลักษณะว่าเป็น High Downforce คือ Downforce จะสูงแล้วก็ High Drag นะฮะซึ่ง Drag จะสูงแต่คันนี้จะเป็น Low Drag แล้วก็ถามว่า downforce ต่ำไหมก็ลดระดับหนึ่งแต่เพียงแต่ว่า downforce เนี่ยต้องสูงพอที่จะทำให้รถมันอยู่ตรงพื้นได้ไม่งั้นรถมันบินเลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูฟีเจอร์แต่ละอย่างของตัว Jesko Absolut เลยนะครับว่าจะสุดขนาดไหนครับผม อันนี้สุดจริง ๆ นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เพื่อน ๆ อาจจะได้ดูคลิปที่ภาพ PB Supercar รีวิวตัว Koenigsegg Jesko นะฮะ อันนั้นก็ไปเปิดตัวที่อเมริกาก่อน แล้วผมก็ได้มีโอกาสไปเจอที่โตเกียวออโต้ซาลอนนะครับ แต่คันนี้คือดีไซน์จะต่างตรง อันนี้จริง ๆ ด้านหน้าอันนี้ยังไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ คือ front splitter เนี่ยจะเป็นคาร์บอนหมดเลย ตรงนี้จะมีความคล้ายคลึงกันมาก ๆ เลยนะครับ แต่จุดที่ต่างชัดเจนเลยนะฮะคือตรงนี้ครับ เขาจะไม่มี Air Roof เลยนะฮะ ปกติเนี่ยจะมี Air Roof เป็นช่องๆ เป็นซี่ๆ ตรงนี้นะครับ คันนี้จะไม่มีเพราะแน่นอนว่าเขาต้องการให้รถคันนี้ทำ speed ทางตรงให้ดีที่สุดนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะแตกต่างมากๆ แล้วก็ฝากระโปรงตรงนี้ก็จะไม่มีช่องอะไรเลย สังเกตเห็นเลยนะครับ ไม่มีช่องแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ ซึ่งอันนี้คือเป็นข้อสังเกตชัดเจน แต่ไฟเนี่ยไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็น LED ลากยาวอย่างนี้นะฮะ สวยงามอลังการมากๆ ซึ่งตรงนี้ก็เหมือนกับตัว Koenigsegg Jesko ที่เป็น track car นั่นเองครับผม คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์ถัดไปของรถกันครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์มาก ๆ ของแบรนด์ Koenigsegg นะครับ ก็คือกระจกหน้านะฮะ windshield จะโค้ง wrap around รถเลยนะฮะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ปุ๊บ สวยงามมาก ๆ เลยคือ อันเนี้ยดีไซน์ตรงเนี้ยก็เรียกว่าเป็นดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Koenigsegg มาก ๆ คราวนี้เพื่อน ๆ ตามมาดูกันครับ ทางด้านข้างกันครับผม นี่ฮะล้อนะฮะ คาร์บอนอีกแล้วครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เพื่อนๆอาจจะได้ดูตัว gemera แล้วนะฮะ ซึ่งเริ่มตั้งแต่รุ่นพวก Agera R Agera RS เนี่ยล้อจะเป็นคาร์บอน ซึ่งคันนี้ก็เช่นกันแล้วก็เป็น Center Lock นะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการเวลาลง track เราสามารถเปลี่ยนล้อได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับ จานเบรกใหญ่มหาศาลอลังการสุดๆครับ คราวนี้ดูต่อครับ ลากยาวตรงนี้นะฮะ side skirt ตรงนี้นะครับ เป็นคาร์บอนหมดเลยทุกจุดเลยนะฮะ แล้วเหนือขึ้นมาตรงนี้ครับ Air Intake ตรงนี้สังเกตเลยนะฮะว่าใหญ่อลังการใหญ่มากๆเลยนะครับเพราะรถคันนี้ต้องการอากาศเยอะมากๆจริงๆนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ประตูตรงนี้ครับ ประตูคันนี้ก็จะเป็นประตูที่เป็นเอกลักษณ์ของ Koenigsegg เช่นกันนะฮะ ก็คือ Dihedral Synchro Helix Door นั่นเองครับ ซึ่งก็เหมือนกับตัว gemera Jesko หรือว่าทุกรุ่นเลย Agera RS ทุกคันเนี่ยก็จะเป็นประตูที่เป็นอย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปรีวิว gemera ที่ผมรีวิวก่อนหน้านี้นะครับ คือกระจกด้านข้างของ gemera เนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นกล้องละ แต่คันนี้ก็ยังเป็นกระจกแบบเดิม แต่ที่เด็ดคือคาร์บอนหมดเลยนะฮะ กระจกตรงนี้ สุดๆจริง ๆ ครับ ลากมาต่อนะฮะตรงนี้นี่ครับโลโก้ Jesko เขียนชัดเจนเลยนะฮะ เป็นการประกาศสักดาว่ารถคันนี้สุดจริง ๆ ครับ แต่โอเค ผมลืมเล่าไปว่า Jesko เนี่ยชื่อมาจากไหน เป็นชื่อของพ่อของคุณคริสเตียนบอน Koenigsegg ซึ่งก็คือ CEO และ Founder นั่นเองครับผม หลังคานะฮะสำหรับ Koenigsegg ทุกคัน โอเค ยกเว้น gemera นะครับ หลังคาจะเป็น hard top removable ซึ่งตรงเนี้ยเราก็สามารถ remove มันได้ แล้วก็มีที่เก็บนะฮะอยู่ด้านหน้าตรง trunk space ทางด้านหน้าเราสามารถเก็บหลังคาได้นะครับผม โอเคครับ สิ่งถัดไปนะครับก็คือตรงนี้ครับ นี่ฮะล้อนะฮะจะสังเกตเห็นว่ามีฝาครอบตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ถามว่าเอาออกได้ไหมออกได้นะครับล้อตรงนี้จริงๆเป็นล้อลายเดียวกับตัว Jesko ที่เป็น track car เลยนะครับ แต่ตรงนี้ประเด็นคือว่าติดไว้เพื่อเวลาทำ top speed นั่นเองนะครับ ก็เลยจะเป็นจานใหญ่อย่างนี้นะฮะ แต่ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเพื่อนๆบางคนบอกเอ้ยมันไม่สวยอะไรอย่างนี้เราก็ดึงออกได้นะครับ มาดูทางด้านหลังนะครับ บอกได้เลยว่าดีไซน์อันนี้คือแตกต่างกับตัว Jesko Track Car ค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่าทางด้านหลังจะมีการขยายขนาดให้รถยาวขึ้นมาอีกนะครับ คือเนี้ยพูดกันนะก็เหมือนเป็นเวอร์ชันที่เป็น long tail แล้วกัน คือจะยาวกว่าตัว Jesko Track Car ค่อนข้างเยอะ แล้วดีไซน์ข้างหลังตรงนี้สังเกตเลยนะฮะ มันจะเหลี่ยมกว่า ถ้าเทียบกับตัว Jesko Track Car เนี่ยมันจะลักษณะเป็นโค้ง ตรงนี้ก็มีโลโก้เขียนไว้นะครับ Jesko และมีธงชาติของสวีเดนอยู่นะครับ แล้วก็ถัดไป rear diffuser ตรงนี้คาร์บอนหมดเลย สุดๆ จริงๆ บอกได้เลยว่า Koenigsegg เนี่ยเป็นรถที่คาร์บอนทั้งลำอยู่แล้ว แล้วต่อไปนะครับก็จะมีท่อที่เป็นเอกลักษณ์ของ Koenigsegg ก็คือจะอยู่ตรงกลางเลย แต่ที่มีเพิ่มเติมถ้าเทียบกับตัว Jesko Track Car คือจะมีคำว่า Absolute ตรงนี้นะฮะ นี่แหละคือรถที่ Christian von Koenigsegg กล่าวไว้แล้วนะครับว่าจะเป็นรถที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ Koenigsegg แล้ว Koenigsegg จะไม่สร้างรถที่เร็วขนาดนี้อีกต่อไปนะครับ จัดไปกับ 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอาจจะเกินนั้น Christian von Koenigsegg กล่าวไว้แล้ว เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ทำไมสาเหตุที่ว่า Koenigsegg ไม่อยากทำรถที่เร็วกว่านี้อีกแล้ว เพราะว่าความเร็วประมาณนี้มันอยู่ในความเร็วที่เรียกว่าอะไรเหนือขีดจำกัดของมนุษย์ละพูดอย่างนี้ดีกว่าคริสเตียนบอกชัดเจนว่านี่จะเป็นรถที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Koenigsegg ครับผมต่อไปครับเพื่อนๆ wing หลังตรงนี้นะฮะถูก remove ออกหมดเลยนะครับถ้าเทียบกับตัว Jesko Track Car เนี่ยคันนี้จะไม่มี wing หลังแล้วจะเหลือแค่โครงซี่ด้านข้างเท่านั้นนะฮะซึ่งตรงนี้เน้นไว้ทำ top speed ทางตรงเท่านั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้มีไว้เพื่ออะไรคำถามคือมีไว้เพื่ออะไรใช่ไหมครับทำไมไม่ remove ออกให้หมดเขาบอกว่ามีไว้เพื่อทำให้รถมัน stable ในทางตรงนะฮะถ้าไม่มีตรงนี้ก็แน่นอนว่าก็คงไม่ stable และแน่นอนตรงนี้ก็จะมีโลโก้ผีซึ่งก็คือ Flying Ghost ซึ่งผมก็เล่าแล้วว่าเป็นโลโก้ของกองทัพอากาศของสวีเดนนั่นเองซึ่งสถานที่ที่ Koenigsegg เนี่ยตั้งโรงงานอยู่ปัจจุบันเดิมเป็นสนามบิน แล้วก็เป็นที่ตั้งของกองทัพอากาศของสวีเดนนั่นเองครับผม แล้วก็โอ้โหดูอลังการมากๆ ทุกอย่างนี่คือคาร์บอนหมดเลย ผมชอบความเป็นคาร์บอนของ Koenigsegg เพราะว่าจะเป็น exposed carbon แล้วยิ่งเผลอๆผมบอกได้เลยว่าในอนาคตเนี่ยออปชันของคันนี้ต้องมี exposed carbon รอบคันแน่นอนเชื่อผมได้เลยครับสำหรับเครื่องคันนี้นะครับแน่นอนเป็น 5.0 ลิตรนะครับ V8 นะฮะ Twin Turbo แล้วสเปคเนี่ยจริงๆยังออกมาไม่หมดนะครับเพราะว่า Koenigsegg เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ประมาณว่าถ้ายังไม่ได้พูดอะไรออกมายังไม่ได้ทดสอบอะไรเนี่ยจะยังไม่พูด ไว้จัดทีเดียวเลยนะ ตอนทำ top speed อะไรอย่างเงี้ยคือตั้งแต่ Agera RS แล้วผมบอกได้เลยว่า คือสุดจริงๆ คือเขาแบบภายใน 3 สัปดาห์ตอนนั้น Bugatti Chiron อย่างเงี้ยทำสถิติ0ถึง400 กลับมา0เนี่ยแล้ว Koenigsegg 3 สัปดาห์ตบเลย นี่แหละครับคือความเจ๋งของแบรนด์ Koenigsegg คือเขาไม่พูดมากมาถึงจัดเต็มเลยประมาณนั้นนะฮะเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่ ผมชอบมากเลย คือสุดจริงๆ เครื่องนี่สามารถให้แรงม้าสูงสุดได้ถึง 1,600 แรงม้า ซึ่งถามว่าโอเค สูงไหมก็มหาศาลอยู่แล้วนะครับ อาจจะสูงไม่เท่ากับ gemera แต่ gemera เนี่ยเป็นรถที่หนักกว่า คันนี้เบากว่าเยอะ เพราะฉะนั้น performance figure ของคันนี้ผมบอกได้เลยว่า0ถึง100นี่ผมว่าอาจจะมีต่ำกว่า 2 อ่ะ แต่โอเคเดี๋ยวเรารอดูกันนะครับว่าจะถึงขนาดนั้นไหมนะฮะ นี่นะครับ ประตูของ Koenigsegg เขาเรียกว่า Dihedral Synchro Helix Door นะครับ ตามที่ผมได้กล่าวไว้นะฮะ ก็จะเปิดออกมาสวยงามอลังการมาก ๆ จริง ๆ นะครับ ที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Koenigsegg แบรนด์เดียวในโลกเท่านั้น รับรองว่าไม่มีใครเหมือนจริง ๆ ครับผม โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะพาเพื่อนๆ เข้ามาชม Interior นะฮะ หรือภายในของ Koenigsegg Jesko นะครับ ซึ่งก็คือดูตรงพวงมาลัยนะฮะสวยงามมากๆ มีลักษณะคล้ายๆ รูปทรงหกเหลี่ยมนะครับ ซึ่งตรงนี้จะประกอบด้วย Alcantara แล้วก็คาร์บอนไฟเบอร์นะฮะ สังเกตตรงหน้าจอครับหรือ gauge cluster เนี่ยจะมีลักษณะเป็นการถ่วงน้ำหนัก ก็คือประมาณว่าเราหมุนพวงมาลัยไปด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยก็เราจะเห็นหน้าจอที่ประมาณว่าถ่วงน้ำหนักคือ parallel กับพื้นโลกดังนั้นสบายมากๆครับ และคราวนี้มาดูตรงกลางนะครับ มีนี่ฮะ cup holder ถึง 2 อันเลยนะฮะสุดยอดมากๆ แล้วมีคันเกียร์ที่เห็นแล้วโอ้โห ดูอลังการมากๆครับกลับมาดูพวงมาลัยกันอีกทีนะฮะตรงนี้ผมชอบจริงๆ เพราะว่าเขาใส่ความเป็น Koenigsegg อย่างเต็มที่โลโก้ Koenigsegg อยู่ข้างล่างตรงนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆ เป็นการประกาศศักดาว่ารถที่คุณกำลังขับอยู่นี่เป็นไฮเปอร์คาร์ระดับโลก เรียกว่าไฮเปอร์คาร์อันดับหนึ่งของโลกก็ยังว่าได้ แล้วประกอบไปด้วยโอ้โหคาร์บอนนี่เต็มลำคราวนี้มาดูตรงที่นั่งดีกว่าครับ เป็นเบาะ bucket แน่นอนรถระดับนี้คือรถ track car นะฮะซึ่งเนี่ยดู bucket seat แล้วก็จะมีเป็น harness นะฮะเบาะคาร์บอนแน่นอนนะครับด้านหลังเป็นคาร์บอนแล้วก็ตรงนี้เป็น Alcantara ผสมหนังนะฮะ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่ารถไฮเปอร์คาร์ระดับนี้มี glove box นะครับ ซึ่งก็คือที่เก็บของนะฮะ ตรงนี้ก็จะสลักโลโก้ Jesko ไว้นะฮะ บอกชื่อรุ่นอย่างชัดเจนเป็น Alcantara หุ้มนะฮะและข้างในเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เห็นได้นะฮะ แล้วก็มีที่เก็บของซึ่งดูเหมือนจะเล็กนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังมีที่เก็บของอยู่นะครับ cup holder ก็มีเป็นอะไรที่น่าสนใจจริงๆ
โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Koenigsegg Jesko Absolut ในประเทศไทยของเรานะครับแต่บอกได้เลยว่าเพื่อนๆ อย่าลืมนะครับไปกดดูคลิปที่ผมรีวิว gemera หนึ่งเดียวในประเทศไทยตอนนี้นะบอกได้เลยว่าคันนั้นก็สุดไม่แพ้กับตัว Jesko Absolut เลยนะผมยังตื่นเต้นไม่หายเลยนะครับที่ได้มีโอกาสมารีวิวรถระดับนี้ในประเทศไทยของเราครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe PB Supercar แล้วก็อยากให้ผมรีวิว supercar หรือ hypercar คันไหนนะครับก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ